พวกแม่ขาวก็จะไปยากน้ำลูกน้ำหลานน้ำ หมูน้ำเพี้ยนหลายบอกว่าเอาซ้ำใบเดียวซ่อนอันหนึ่ง ตักใส่กินเนี่ยมันท้องแตกตายเจ้าของอยู่นี่ มันยากน้ำมันนั่นนี่อีกกินแล้วพอแล้ว มันก็เลยซ้ำเก่าแหละซ้ำก็อยู่บ้านว่าสั่นก็พากันหนีไปอยู่บ้านเบิดซะ ยังสิแล้ว อยู่บ้านมันเป็นบ่อนกังวลบ่อนวุ่นวาย ต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ หูจักอยู่แล้ว <coughs> มาอยู่วัดก็เรียกว่าหนีจาก ความวุ่นวายหลายๆอย่าง กินก็ให้กินเที่ยเดียวบ่ให้กินหลายเที่ย บ่ให้สันบ่ให้กินหลายครั้งหลายหนมัน วุ่นวายคือยังเศร้าบ้านพอออกไม่ออกอยู่ในบ้าน เดี๋ยวก็เตรียมยามมื้อเช้าเดี๋ยวก็เตรียมกลางวันเดี๋ยวก็เตรียมยามมื้อแลง เอ้ยบ่มีหยังล่ะมีแต่เตรียมกิน เกิดมาได้แต่กินเท่านั้น <laughs> แต่กินกับทาย กินแล้วก็ทาย ตบาดมาอยู่วัดก็ให้กินเทียเดียวก็ตัดกังวลออกไป ยังเหลือมุบมุบมามาอยู่ได้หั่น เสียง ใช่เสียงขวาอยู่ บ่ เอาชนะความอยากความกินตัดออกไป ตัวคำว่าสันพระพุทธเจ้าเพิ่นก็ว่าให้กินได้เด้อตั้งแต่เช้าจน ค่ำจนแจ้งพุ่นละกินอยู่วัดมือวัดเว้น มันดีย้อนกิน <laughs> นี่มันวุ่นวายย้อนกินเพิ่นยังว่าให้ สันมือละหนในธุดงค์ ธุดงควัตร บ่มันขอบังคับแต่ขอบอก กินมากหลายครั้งหลายหนน่ะมันวุ่นวาย มันบ่ได้ ตัดภาระ ที่จะร่วมเข้ามา เฉพาะจิตเฉพาะใจ เจ้าของแล้วมันยาก เพิ่นยังว่ากินเทียเดียวนั่นแหละเอกาสนิกังคะ ธุดงค์ สันวันละหน สันอาสนะเดียวนั่งอยู่ที่เดียวเนี่ยขันสันแล้วขันลุกเคลื่อนไปแล้ว เศร้า เรื่องอาหารการกิน ตัดออกไปกินแต่น้ำ ความหมายเพิ่นว่าจังซั่น อันนี้หันกินอยู่นี่ลุกจากนี่ก็ไปนั่งหันไปกินหันลุกจากหัน ไปนั่งหันก็กินหันอยู่เรื่อย เดี๋ยวก็นั่งโต๊ะกินเดี๋ยวก็นั่งลาบกินอยู่ในมือนึงเลย มันสามเทียเด้อเดี๋ยวมันสี่ห้าเทียพวกแม่ขาวมัน เคี่ยนมองได้ก็กินมองหันก็เป็นหลายเที่ยแล้ว อธิษฐานกินมื้อละครั้ง กินมื้อละหน ถ้าฉันแล้วเคลื่อนที่ไปเลย ก็ถือว่าเศร้าแล้ว ตัวว่าเพิ่นยังว่าให้เสียง นมเสียงเนยมันหลายๆจังสิตะกอนขนาดตะกอนมันบ่มี ก็ยังเสียงอยู่เด้ชาวพ่อขาว พ่อขาวเก็ก มาตะวัดโพสงามาอยู่น้ำพ่อขาวบินบาทแต่กี้เรามีบาทอ่ะ ย่ำสันแล้วก็เอาถ้วยใส่ในบาท ถ้วยน้อยถ้วยใส่หวานถ้วยใส่แก้วไว้ในบาทกกเล็กกกเล็ก กินแล้วก็เสียงไว้ขนม ไปล้างบาตร ไปล้างบาตรก็ไปนั่งที่บังหลังสวมห้องน้ำกินอีกอันนี้ออกจากศาลานี่แหละไปล้างบาตรก็ไปนั่งกินอีก มันก็เกินไปแล้วมัน ก็กินซะสันให้มันแล้วซะ ที่เอาอิ่มอะไรก็ ให้มันอิ่มอยู่ในศาลาเนี่ย สันเข่านะเวลาสันมีสติ เคี่ยวให้มันละเอียดเนี่ยผู้ลางคนบ่ยามได้กินข้าวกลืนเอากลืนเอา มาก็เกิดโรคกระเพาะมาเพราะว่าอาหารบ่ย่อย เฝ้าสันให้มันอิ่มให้มันได้หลายๆว่าสันโมสิลูกก่อน เคี่ยว ให้มันแหลกๆกลืนสัน ให้มันอิ่ม นี่สติตั้งสติ เรื่องสันเนี่ย ภาวนากับการสัน นั่นก็อยู่น้ำมันนี่หมดละ สันมันแล้วสันแล้วเดี๋ยวไปหา ไปกินอีกมันก็เป็นสันสองหน ไปทอดกุ้ยก็ไปกินอีกก็เป็นสามเที่ยละมื้อหนึ่งสันสามเที่ย ก็เลยบ่ได้หยังได้แต่กิน